The 2026 Toyota Hilux เป็นรถกระบะที่ได้รับการพัฒนาให้แข็งแกร่ง ทนทาน และทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือการเดินทางสู่ทุกเส้นทางออฟโรดด้วยการออกแบบใหม่ ที่ดุดัน และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้ Hilux รุ่นล่าสุดนี้พร้อมลุยไปกับคุณทุกที่ รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Hilux 2026 ได้รับการปรับปรุง ให้มีความโฉบเฉี่ยว และบึกบึนมากขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ใหญ่ขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ ที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัย ในเวลากลางคืนกันชนหน้าและหลังถูกออกแบบให้แข็งแกร่ง รองรับทุกสภาพถนนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ให้ความมั่นใจในการขับขี่บันไดข้างและซุ้มล้อเสริมความแกร่ง เพิ่มสไตล์ที่ดูทรงพลัง ห้องโดยสารภายในของ Hilux 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ ทั้งหมด เพื่อให้มีความสะดวกสบาย และหรูหรายิ่งขึ้นวัสดุภายในมีคุณภาพสูงขึ้นเบาะหนังพรีเมียมรองรับสรีระได้ดีขึ้นระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลินนอกจากนี้ ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิแยกซ้าย ขวาได้ สมรรถนะของ Toyota Hilux 2026 ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ที่ให้กำลังแรงขึ้น แต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมตัวเลือกเครื่องยนต์มีหลายขนาดเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายระบบเกียร์อัตโนมัติ และเกียร์ธรรมดามีการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลและแม่นยำระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใหม่ มีเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลุยทางวิบากไม่ว่าจะเป็นโคลนทราย หรือเส้นทางขรุขระ Hilux ก็สามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจ เทคโนโลยีความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Hilux 2026 มีการติดตั้งระบบช่วยขับขี่ที่ล้ำสมัย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมช่วยบังคับพวงมาลัยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคันที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย ขณะขับขี่ในพื้นที่แคบถุงลมนิรภัย รอบคันช่วยลดความรุนแรงของอุบัติเหตุเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร Toyota Hilux 2026 ยังถูกออกแบบ ให้รองรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกสินค้าหรือการใช้งานเพื่อการเกษตรพื้นที่กระบะท้ายกว้างขึ้น และมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกมากมาย เช่นฝาปิดกระบะแร็กบรรทุกสัมภาระ และระบบล็อกกระบะไฟฟ้าทำให้การใช้งานสะดวก และปลอดภัยมากขึ้น โครงสร้างตัวถังแข็งแกร่ง สามารถรองรับน้ำหนักได้ดี โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสมรรถนะการขับขี่ ระบบกันสะเทือนของ Hilux 2026 ได้รับการพัฒนาใหม่ ให้ตอบสนองต่อทุกสภาพถนนได้ดียิ่งขึ้นระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบปีกนกคู่ส่วนด้านหลังเป็นแหนบซ้อน ที่ได้รับการปรับจูนให้ลดแรงกระแทกได้ดีขึ้น ขับขี่นุ่มนวลมากขึ้นแม้ในเส้นทางขรุขระระบบเบรกได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองได้ไวขึ้นเพิ่มระยะเบรกที่สั้นลงและมั่นคงมากขึ้น บนถนนเปียกหรือพื้นผิวลื่น Toyota Hilux 2026 ยังมาพร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายขึ้น เช่นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกลระบบช่วยจอดอัตโนมัติระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อรถยนต์เข้ากับสมาร์ทโฟน เพื่อดูข้อมูลสถานะรถยนต์และสั่งงานฟังก์ชันบางอย่างได้ผ่านแอปพลิเคชัน การออกแบบที่แข็งแกร่งผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทำให้ Toyota Hilux 2026 เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการลุยเส้นทางสุดโหด ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ต้องการรถกระบะ